ผมนายสุวรินทร์ เหรียญประชา จากสาขาวิศวกรรมโทรคมนาคมชั้นปีสองปกติครับ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องจงหาลาปาส จงหาลาปาสนะครับ e x จงหาลาปาส นี่คือโจทย์ สามลบสาม s บวกสองส่วน ห้าบวกสอง ห้า บวกหนึ่ง มันสาม นะครับตัวอย่างเอ้ยที่จะทำนะครับ s ยกกำลังสองลบสาม s บวกสอง ส่วนด้วย วงเล็บเปิดห้าบวกสองวงเล็บปิดแล้วก็ห้า บวกหนึ่งวงเล็บปิดยกทั้งหมดยกกำลังสาม เท่ากับ a ส่วนวงเล็บห้าบวกสอง บวก b ส่วน ห้าบวกหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสามบวก c เล็บห้าบวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง บวก d ส่วน ห้า บวกหนึ่งเลยนะครับ ต่อไป a เท่ากับลิมิต s เข้าสู่ลบสอง s ยกกำลังสองลบสาม s บวกสอง ส่วน ห้าบวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสาม เท่ากับสี่บวกหก บวกสองส่วน ลบหนึ่งเท่ากับลบสิบสองนะครับ b เท่ากับลิมิต s เข้าสู่ลบหนึ่ง s ยกกำลังสองลบสาม s บวกสอง ส่วน ห้าบวกสอง เท่ากับหนึ่ง บวกสาม บวกสองส่วนหนึ่งเท่ากับหก เราก็จะมาหาที่ต่อไปก็จะเป็น s ลบเอ้ย s ยกกำลังสอง ลบสาม s บวกสอง ส่วน ห้าบวกสอง แล้วก็ห้าบวกหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสาม แล้วกับลบสิบสองส่วน ห้าบวกสอง หกส่วน ห้าบวกหนึ่ง ยกกำลังสาม บวกสี่ส่วน ห้าบวกหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก d ส่วน ห้าบวกหนึ่ง แล้วต่อไปก็จะเป็น เราจะนะครับ เป็น ห้าบวกสอง คูณกับห้า บวกหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสาม อ๋อคูณตลอด ก็เป็น ห้ายกกำลังสองลบสาม s บวกสอง เท่ากับลบสิบสองส่วน ห้า ลบสอง เอาวงเล็บนะครับคูณกับห้าบวกสอง ไว้ปิดแล้วก็ห้าบวกหนึ่ง ลองสาม ต่อตรงนี้คูณกัน บวกหกส่วน s ห้าลบหนึ่ง บวกกำลังสอง ก็คูณกับ คูณกับห้าบวกสองวงเล็บปิดคูณกับ ห้าบวกหนึ่งบวกกำลังสาม บวกสี่ ส่วน ห้าบวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง คูณกับ ห้าบวกสองแล้วคูณกับห้าบวก หนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง เอาบวกกับ d ส่วนด้วย ห้าบวกหนึ่ง แล้วก็คูณกับห้าบวกสอง ห้าบวกสองแล้วก็คูณกับ ห้าบวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสาม แป๊บหนึ่งอัน เขียนไม่พอตรงนี้แทน แล้วต่อไปก็จะเป็น s ยกกำลังสองลบสาม s บวกสองเท่ากับสิบสอง คูณกับห้าบวกหนึ่ง ยกกำลังสามบวกหก คูณกับ ห้าบวกสอง ก็บวกกับสี่ส่วน ห้า บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองคูณกับ ห้าบวกสอง คูณกับห้า บวกหนึ่งยกกำลังสาม บวก d ส่วน ห้าบวกหนึ่ง แล้วก็ ห้าบวกสอง คูณกับห้าบวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสาม ต่อไปก็จะ ได้ s ยกกำลังสองสาม s บวกสอง เท่ากับ ลบสิบสอง คูณกับห้าบวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลัง ยกกำลังสาม ผิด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  บรรทัดนี้เอาใหม่ได้เป็น s ยกกำลังสองบวกสาม s บวกสอง ได้เท่ากับลบสิบสอง คูณกับ s ยกกำลังสองบวกสาม s ยกกำลังสอง บวกสาม s บวกหนึ่ง แล้วก็ แล้วก็บวกหก s บวกสิบสอง บวก c ส่วน ห้าบวกหนึ่งยกกำลังสอง เล็บห้า บวกสองบวกกับห้าบวกหนึ่ง ยกกำลังสามบวก d ส่วน ห้าบวกหนึ่งคูณกับห้าบวกสอง คูณกับห้าบวกหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสาม ต่อมาจะได้ s ยกกำลังสอง ลบสาม s บวกสอง บวกสิบสอง s ยกกำลังสาม บวกสามสิบหก s ยกกำลังสองบวกสามสิบหก s บวก สิบสอง ลบ หกสิบห้า ลบสิบสอง เท่ากับ สี่ส่วนห้าบวกหนึ่งยกทั้งหมดยกกำลังสอง คูณกับห้าบวกสองคูณกับห้า บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสาม บวก d ส่วน ห้า บวกหนึ่ง คูณกับห้า บวกสอง ห้าบวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสาม ก็จะได้สิบสอง s กำลังสาม บวก สามสิบเจ็ด s ยกกำลังสองบวกยี่สิบเจ็ด s บวกสองเท่ากับ สี่ ส่วน ห้าบวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง คูณกับ ห้าบวกสองบวกคูณกับห้า บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสาม แล้วบวก d ส่วน ห้า บวกหนึ่ง ห้าบวกสองคูณกับห้าบวกหนึ่ง หมดยกกำลังสาม ก็จะตัดตัวนี้ทิ้ง ตัวนี้ทิ้งก็จะเหลือ ห้าบวกหนึ่ง ยกกำลังหนึ่งไม่มียกกำลังหนึ่งหายไป ตัวนี้ก็ตัด ก็จะเหลือห้าบวกหนึ่งยกกำลังสอง ต่อมาก็จะได้ c คูณกับ s ยกกำลังสองลบสามลบสอง บวก d คูณกับ s ลบสามบวกสี่ s ยกกำลังสอง บวก ห้า s บวกสองวงเล็บปิด ได้เท่ากับ สี่ s ยกกำลังสอง ลบสี่ s ลบสอง c บวก d s ยกกำลังสาม บวก สี่ d s ยกกำลังสอง บวกห้า d s บวกสอง d ต่อมาเราเท่ากับ d s ยกกำลังสาม บวกวงเล็บ c บวกสี่ d สี่ d วง เล็บปิดแล้วก็ s ยกกำลังสองบวก ห้า d ลบ c วงเล็บปิดก็ s บวกวงเล็บ d ลบ c วงเล็บปิดแล้วก็คูณสอง เราจะเทียบสัมประสิทธิ์นะครับเทียบสัมประสิทธิ์ ค่าคงที่ ของ c และ d นะครับ เราจะได้ ds ยกกำลังสามเท่ากับ สิบสอง s ยกกำลังสาม d เท่ากับ สิบสอง สองเท่ากับ d ลบ c คูณสอง แล้วก็สองเท่ากับ สิบสองลบ c คูณสอง แล้วก็หนึ่งเท่ากับ สิบสองลบ c นะครับ หนึ่งลบสองเท่ากับลบ c ลบสิบเอ็ดเท่ากับลบ c แล้วก็ c เท่ากับสิบเอ็ดนะครับ ก็เมื่อ เมื่อ d เท่ากับสิบสองแล้ว และ c เท่ากับสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นลาปลาส ข้อนี้ ก็จะได้ ลาปลาสลบหนึ่ง ก็จะได้ s ลบสองลบสาม s บวกสอง ส่วน ห้าบวกสอง วงเล็บแล้วก็ห้าบวกหนึ่ง ยกกำลังสอง ก็แทนค่าเข้าไปก็จะได้ ลบลาปลาสลบยกกำลังลบหนึ่ง วงเล็บแล้วก็แล้วก็ ลาปลาสลบหนึ่ง วงเล็บสิบเอ็ดส่วนด้วย s บวกหนึ่งยกกำลังสองวงเล็บปิด บวกลาปลาส กำลังลบหนึ่ง เป็นวงเล็บสิบสองส่วน s บวกหนึ่งวงเล็บปิด ดาหมดดากระดาษแผ่นต่อไปนะครับ ก็จะได้ เท่ากับต่อจากเดิมนะครับเท่ากับ ลบสิบสอง e ยกกำลังลบสอง t บวกหกส่วน สามลบหนึ่งวงเล็บปิด บวกกับ t ยกกำลังสอง e ยกกำลังลบ t บวกสิบเอ็ด t e ยกกำลังลบ t บวกสิบสอง บวกสิบสอง e ยกกำลังลบ t ก็จะได้เท่ากับ ลบสิบสอง e ยกกำลังลบสอง t บวกหกส่วนด้วยสาม ลบหนึ่ง บวกกับ t ยกกำลังสอง e ยกกำลังลบ t บวกสิบเอ็ด t e ยกกำลังลบ t บวกสิบสอง e ยกยกกำลังลบ t ก็ได้เท่ากับ ลบสิบสอง e ยกกำลังลบสอง t บวกสาม t ยกกำลังสองคูณด้วย e ยกกำลังลบ t บวกสิบเอ็ด t คูณ e ยกกำลังลบ t บวกสิบสอง e ยกกำลังลบ t นี่คือคำตอบของทั้งหมดนะครับ ขอผมขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ